I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม rov มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น รูนครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม rov ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม rov แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่อิกกี้นะครับผมใน patch ล่าสุดนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองเล่นอิกกี้เซต damage burst นะครับผมจะขึ้นเป็น Evil Secret นะครับ ก็ สามชิ้นหลักๆเลยที่เราจะต้องมีก็คือบูทเจาะเกาะเวทนะครับ Boomstick แล้วก็ Evil Secret นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบไปนะครับว่า Evil Secret patch นี้ถูกปรับมาให้ damage เนี่ยคือแรงขึ้นมากๆนะครับมันให้เพิ่มมาหกสิบ หกสิบ หน่วยนะครับ แล้วมันเอาไปคูณกับ scale scale พลังเวทของ skill เนี่ยมันได้เยอะมากนะครับผม ช็อตนี้ก็เดินเติมล่างเลยนะครับ ตามสไตล์อิกกี้ที่ผมชอบเล่นนะครับ ก็จะชอบเก็บ first blood ก่อนนะครับ ผมคิดว่าฮีโร่ที่อัตรา first blood มากที่สุดเนี่ยผมเนี่ยน่าจะเป็นอิกกี้นะครับ เพราะว่ามันเดินเกมได้เร็วตั้งแต่เลเวลสองเลยนะครับ มันค่อนข้างกลั่นแกล้งพวกตัวตีใกล้ได้ดีนะครับ และก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เคลียร์เลนได้ค่อนข้างง่ายนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเดินเลนได้ไวนะครับผม ที่ผมชอบเล่นอิกกี้ก็เพราะแบบนี้แหละ มันเคลียร์คนเดียวได้นะครับ บางทีไม่ต้องพึ่ง roam เลยนะครับ สามารถเคลียร์คนเดียวเดินเกมได้ไวกว่า mage ฝั่งตรงข้ามนะครับผมเป็นหนึ่งตัวที่โคตรดีนะครับ แต่ว่าคนไม่ค่อยได้ฝึกเล่นนะครับ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างเล่นยากนะ ผมว่าถ้าเกิดคนที่ยังอ่านเกมไม่ค่อยดี ไม่รู้จะเดินไหนเคลียร์เลนเร็วไปก็เท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าคุณเคลียร์เลนแล้วแล้วคุณรู้ว่าควรจะเดินไปทำเลนไหนเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวอิกกี้เนี่ยคือเก่งมากๆนะครับ เรียกว่าดึงประสิทธิภาพของฮีโร่เนี่ยออกมาได้สูงสุดนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองดักเตลเซียนดูนะครับ แต่เตลเซียนเนี่ยยังไงก็อ้อมเลดนะครับผม ก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าได้เลือดเขานิดหน่อยก็ดีนะครับจะทำให้เราเนี่ย fight มังกรได้ง่ายขึ้นนะครับผม ulti ของอิกกี้นี่ก็จะหมู่มากๆนะครับเอาไว้โยนใน fight คือโคตรดี หลบซูมไปหนึ่งทีครับ จ่าย skill หนึ่งไปเรื่อยๆครับผม ulti มีนะโยนไปที่เอลสุครับผมแล้วโดนเข้าไปสองตัวครับตรงนี้ แต่เหมือนอืมเราโดนลาดครับตรงนี้ ไม่ค่อยสวยแล้วไหมเหมือนจะไม่ค่อยสวยจริงๆครับ โอเมนก็มาไม่ได้นะครับโดนกักไว้นะ เฮ้ยเขาขี่รถมาแล้วนะครับโอ้ยจะจับสวยนะจับหน้าป้อมแต่เขาก็จับคืนเช่นกันครับตรงนี้ ผัดกันจับครับผม จ่าย skill หนึ่งเพื่อจะปลดโล่ครับแต่ไม่น่าได้เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ skill หนึ่ง cooldown มาครับผมตรงนี้ หลบ skill แล้วตูเรนมาครับ น่า น่าจะไม่ ได้ไหม ไม่ได้เอ้ยได้ว่ะ <laughs> ดาร์กยิงนะครับผม คือเมื่อกี้นี้เกือบถอดใจนะโยน ulti ไปแล้วแบบเลือดปิ่มเลยนะครับแต่ว่า โดนดาร์กยิงตายนะครับผมถือว่าเป็นโชคดีนะครับ <laughs> ตูเรนน่าจะไป skill โดนดาร์กแหละดาร์กมันก็เลยยิงนะครับ ซาตัน skill หนึ่งไปเรื่อยๆครับ อืมไม่ได้แต่ผมจะเอาไงและผมจะเอาไง flicker โอ้โหไม่รอดอยู่ดีโดน Curve Death ครับตรงนี้ เตลเซียนนี่ค่อนข้างแก้ทางเราเลยนะครับเพราะว่าเตลเซียนเขามีเกาะ เราจะเป็นต้องปลดโล่ก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะแปะ skill สองเนี่ยยากนะครับผม ผมรอดยากกว่าทุกคน อ่าตายเรือๆครับ <laughs> ผมตายไม่พักเลยทุกคนคือผมไม่ชอบแพนด้าจริงๆนะเล่นอิกกี้นี่คือไม่ชอบแพนด้าเลยนะครับ มันค่อนข้างเอาตัวรอดจากแพนด้ายากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแพนด้านาคอสนะครับ ไอ้สองตัวใน meta นี่ผมไม่ชอบเลยนะครับ แต่อย่างอ้อยเนี่ยมันยังพอได้นะครับผมจะรู้ระยะโหนเนาะถ้าเกิดเขาแบบ ถ้าเกิดผมเห็นตัวเขาเนี่ย ผมก็จะมันจะหลบได้อะมันไม่เหมือนที่แบบ แพนด้ากับนาคอสที่มันแบบพุ่งตรงเข้ามาเลยนะครับอ้อยมันยังสวิงมาไงเราก็ยังพอแบบ จะหลบได้นะครับ ช็อตนี้เดินเติมบนหน่อยครับผม ulti ให้โดนเอลสุครับ และจี้เอลสุ มัน flick ulti ผมโอ้โอเคแพนด้ามาปิดอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าผมจะเอาเอลสุไปด้วยครับผมจะไม่เจอใครเลยครับผมตรงนี้ ล้มตึงอีกแล้วโอ้ รัวๆเลยว่ะ เราตายสามตัวติดเลยนะทุกคนตอนเนี้ย คืออิกกี้ถ้าเกิดตายบ่อยแบบนี้นะครับ เกมมันไม่เดินนะครับผม ลำบากอยู่นะ แต่ว่าโอเมนนี่คือสาวป้อมแบบมันๆนะครับ อันตีแบบคุ้มๆไปช็อตนี้ เจ็บครับผม ปลดโล่แล้วครับตรงนี้ ตอดเลือดอีกหนึ่งที กลับมากลางนี่ก็ไม่ได้ได้คีปนะครับ แต่อยู่ข้างบนก็ไม่ปลอดภัยนะครับ ผมควรจะเดินมาเล่นกับโรมนะครับผม เพื่อนจะใส่ครับ และน่าจะได้ด้วยนะครับ ตรงนี้สวยครับ ผมจะปลดโล่เขานะครับ อ่า ได้โล่เขามานะครับผม อุ๊ย ไม่ดีละ อย่าจับผมเลยนะ โอเค เราไม่โดนอะไรนะครับ ข้างล่างบวกกันอยู่ครับ ตรงนี้ผมเดินมาช่วยอยู่ไม่รู้ทันหรือเปล่า อันติไม่น่าฆ่าได้ครับ เพราะว่าเขาวิ่งเร็วนะ รูปเกมตอนนี้คือเราได้เปรียบเรื่องป้อมนะครับผม แต่ว่า team fight ตอนนี้ยังไม่ชนะ fight เลยนะครับผม อ๋อ เน็ตผมไม่ค่อยดีเลยนะทุกคน โดน stun อีก <laughs> ulti ไม่ได้นะ มันเป็นเตลเซียนนะ กด ulti ไปก็ไม่น่าโดนเตลเซียน แต่ว่าเอาแพนด้าครับ อุ้ยแล้วเพื่อนเราโดนจับครับผมตรงนี้ ไม่ดีเท่าไหร่นะ เฮ้ย เอลสุ นายพราน นายแอบเดินเข้ามาซุ่มเหรอ สำหรับ Evil Secret เนี่ย ยิ่งเราได้ดีอ่ะ มันก็จะดีนะครับผม เพราะว่ามันจะโถมเกมได้ไวนะ แต่ถ้ายิ่งได้ช้าแบบนี้นะครับ มันฟิก ถ้ายิ่งได้ช้าแบบนี้เราก็จะโถมเกมได้ค่อนข้างช้านะครับผม อย่างเกมเนี่ยผมตายไปสามไง การเงินผมมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้เยอะมากนะครับผม ของก็เลยมาช้านะ ไม่อยากโดนซูมอีกครั้งหมดคน ถอยก่อนแล้วกันนะ อือหือ เกมนี้นี่ก็ไม่ใช่เกมนำด้วยนะครับ ผมได้ไปลอง โอ้ เอลสูไม่ ผมได้ไปลองเล่นมาแล้วประมาณเกมสองเกมได้นะครับผม ไอเกมที่มันเป็นเกมนำอ่ะ อันติโคตรแรงเลยนะ เลือดหายไปประมาณแบบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ แบบโยนอันติลูกเดียวน่ะ คือพวก mage carry จะตายเลยนะครับ หรือถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดประมาณแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันติลูกเดียวเนี่ยคือตายได้เลยนะครับ จะยิ่งได้ buff มังกรมาด้วยเนี่ย โอ้โห โอกาสตายยิ่งสูงนะครับผม เพราะว่า buff มังกรมันเด้งแรงมากนะครับ แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยของผมค่อนข้างช้านะครับผม ไอเทม damage ก็เลยมาช้านะ ก็เลยแบบ บีบฝั่งตรงข้ามได้ช้านะครับผม และถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีทอยนะครับผมไอเทมเซตนี้กับรูนชุดนี้ก็ยังเจาะเข้าอยู่นะครับ เพราะว่ามันจะเจาะเวทประมาณสามร้อยบวกนะครับ เอ้ยอะไรวะเนี่ย มี <laughs> ตำรวจตำรวจ ตำรวจ รถผ่าน ขับแรงมากนะครับคุณตำรวจ จับหน่อย ทีมเราไม่มีคุณตำรวจอะดิ แต่ทีมเขามีคุณตำรวจอะดิ และผมกำลังจะเอาคุณตำรวจให้ล้มตึงลงไป สวย ได้คุณตำรวจมาครับ ไอหมอนี่มันขับรถแรงอะเนี่ย เกือบโดนชนแล้วผมอะ ถ้าโดนชนมันนี่ยุ่งเลย <laughs> ตัวมันค่อนข้างปั่นเลยนะ ไอ้บีเจนเนี่ย ตัวมันฮาดีครับ ตัวมันก็เก่งนะ ถ้าเกิดแบบอยู่ในทีมที่เก่ง ถ้าอยู่ในทีมที่ไม่เก่งมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่มันยิงผมแรงจังวะเนี่ยเอลซูเนี่ย อยากได้มงกุฎแล้วครับ รีฟาร์มหามงกุฎก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราต้องการ damage ครับอลัมนี่เดินมาทรงเหมือนเตลเซียนเลยดูชุดมันขาวเหมือนกันเลย มันล่อซื้อเราได้นะเนี่ย แรงนะ แรงนะ ทำไปเล่นไปนะ แรงนะ มันจะเอาแบบ เอาอารัมขึ้นรถแล้วมาส่งชนปะวะ ชนเสร็จแล้วก็จับอะไรแบบนี้ปะ หรือมันเอามาเล่นกับเตลเซียนวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ บีเจนเนี่ย ผมยังไม่เห็นภาพเลยว่ามันจะพาใครมาชนเราได้นะ ฝั่งนู้นนะ เตลเซียนอ่ะ <laughs> อุ้ยแล้วแวน อย่าบอกนะว่าโซโล่แพนด้าเข้าไป เอาไปลูกหนึ่งก่อนครับผมปลอบใจเอลโซ เลือดหายไปประมาณสี่สิบเปอร์ เอาไปอีก บูม เริ่มแรงแล้วครับ เริ่มแรงแล้วครับผมตอนนี้ เราได้มงกุฎมาแล้วครับ ต้องการไอเทม damage อีกสักสองชิ้นนะครับผม แต่ว่าอีกยาวไกลเลยนะ คือถ้ารูปเกมมันไม่นำเนี่ย ไอเทมอิกกี้เนี่ยจะตันเนี่ยผมว่าประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นาทีนู่นน่ะ กว่าไอเทมจะตันน่ะ อือหือ ลูกเดียวนั้นนั่น เฮ้ย ดีนะมันชนอลิสก่อน อลิสไปรับชนให้ครับตรงนี้ แล้วพี่ขับรถไม่ดีใช่ไหมล่ะ ใบขับขี่มีหรือเปล่า แค่นี้แหละมาขับน่ะ และผมมาเอาสดอยู่แล้ว ผมฟิกเล่นเลยล่ะ ผมฟิกเอาครับ และตรงนี้แพนด้าโดนไปด้วยครับผม สวยนะ ถ้าเกิดแวนตายนี่ผมจะโดนด่าด้วยนะ เพื่อนเราตีป้อมมันเลยนะครับผมตอนนี้ ได้บาแลกล่างมาแล้วนะครับ ตรงกลางก็ใกล้จะได้นะครับ เราบีบเล่นต่อได้ไหม ไม่น่าได้นะครับ เพราะว่าแวนเจ็บนะครับผม กลั่นแกล้งเขานิดนึงเดียวอืม skill หนึ่งเอาก็ได้ โห skill แรงมากนะทุกคน คือผมสังเกตแล้วว่า Evil Secret patch นี้มัน <laughs> ก็แค่เข้าซอยอ่ะ แค่นั้นแหละ ก็แค่พาเข้าซอย มันก็เลี้ยวยากแล้ว <laughs> เนี่ยเจอปีแจนอ่ะ พยายามแบบเข้าซอย เข้ามุมที่มันแบบชนเรายากๆนะครับผม พยายามวิ่งติดกำแพงอ่ะ อย่าวิ่งในทางที่โล่งอ่ะ วิ่งติดกำแพง มันมีโอกาสที่จะชนกำแพงก่อนที่จะชนเราได้นะครับผม สำหรับ Evil Secret ใน patch นี้นะครับ ถูกปรับมาให้แบบเป็นไอเทม damage จริงๆอ่ะ ไม่เหมือน patch ก่อนที่แบบมีเลือดมีลด cooldown นะครับผม มันก็จะ damage ไม่สุด แต่ patch นี้ปรับมาเนี่ยคือ mage หลายๆตัวใช้เนี่ย damage เนี่ยแรงขึ้นมาแบบเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แรงขึ้นกว่า patch เก่ามากนะครับ ตอนนี้คือรูปเกมเราดีแล้วนะครับ โอเค ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นสมุดเขียวนะครับผม damage แบบเบิ่มๆคือลือไปเลยนะครับ แล้วแพนด้าโดนผมไปแค่ skill เดียวคือ skill สอง skill เดียวเลือดหายไปครึ่งหลอดนะครับผม ไม่รู้ว่าโดนหนึ่งหรือเปล่า แต่เหมือนว่าจะโดนแค่ skill สองนะ เหมือนจะปาหนึ่งไม่โดนนะครับ เลือดยุบไปอย่างเยอะนะ ตัวบางๆเนี่ย โดนเราโยนระเบิดประมาณสามลูกตายนะครับผม ถ้าเกิดแปะด้วย skill สองเนี่ยก็ประมาณสองลูกครึ่งอ่ะ ก็สามลูกประมาณนั้นอ่ะ ยังไงก็ตายนะครับ แล้วถ้าเกิดโยน ulti ไปด้วยเนี่ย ulti หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งอีกสองลูกอ่ะ ตายนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่มีสมุดเขียวเนี่ย เราโยน ulti ทีเดียวเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วนะ สำหรับเอลซูอ่ะ นี่ดูดิ แค่ skill สองอะ <laughs> skill สองก็แรงเกิน คือแต่ตอนนี้เกมกำลังจะจบแล้วครับ สมุดเขียวเราไม่น่ามาทุกคน ผมรอ ulti แบบเบิ่มๆให้ และอลิสฟิกเล่นครับ แล้ว ulti ไปลูกนี้ บัม ตายคู่ครับ อุ๊ย นี่เกือบได้คว้า kill แล้วไหมล่ะ โอเคครับผม ก็ จี จี ไปครับผมเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Iggy Evil Secret นะ ก็เดี๋ยวผมจะลอง Evil Secret เนี่ยกับฮีโร่หลายๆตัวนะ ตอนนี้ก็ได้ลองไปแล้ว Iggy ยูเอะ ลิเลน่าซึ่งดีทั้งสามตัวเลยนะครับ มันชู damage ของฮีโร่สามตัวนี้ขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมก็ เอ็ม วี พี ไปนะครับ ก็เป็นดาวที่ ยี่สิบหก นะครับผม และเกมนี้เก็บ triple kill มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage นะครับว่าจะทำไปสักแค่ไหนนะครับในเกมนี้แต่คิดว่า ยี่สิบ บวก สามสิบ บวกแน่นอนนะครับ ก็ทำไปทั้งหมด สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม score kill โดยรวมเนี่ยก็ เก้าสามสาม นะครับ เอ็ม วี พี ก็ สิบจุดสอง เลยนะ ถือว่าเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปและถ้าใครอยาก support ผมเนี่ยก็สามารถสมัคร member เข้ามาได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ